ที่คุณกำลังเห็นอยู่นี่คือกล่องแปลงเฟสไฟฟ้านะครับ แปลงไฟฟ้าจากไฟ single phase อย่างตอนนี้ที่ผมใช้อยู่คือเสียบจากปลั๊กไฟบ้านโดยตรง สองร้อยสิบโวลต์ เอ ซี พอปลาผ่านวงจร Rectify แล้วมันจะได้แรงดันอยู่ที่ สามร้อยสิบห้า แต่ตอนนี้ไฟบ้านมันตก เหลืออยู่ใช้ได้อยู่ประมาณหลังจากผ่าน Rectify แล้วอยู่ประมาณ สามร้อยสอง โวลต์เนี่ยที่เห็น ส่วนหลักการการทำงานของกล่องผมมีแนวคิดไว้ในนี้ก็คือเป็นหลักการสองอย่าง โดยใช้การเช็คแสงนะครับ เช็คแสงก็คือเพื่อในกรณีที่เราเอาไปใช้กับ แผงโซลาร์เซลล์ แดดยังไม่แรงพอกำลังไฟที่จะจ่ายให้กับมอเตอร์ยังไม่มีความ แรงพอที่จะขับมอเตอร์ให้มีแรงเอาชนะน้ำหนักของหรือขับน้ำปั๊มน้ำอะไรประเภทนี้ ก็ยังไม่ต้องให้มันทำงานโดยเราใช้ความเข้มของแสงเป็นการปรับระดับเราได้เลย ส่วนฟากตรงข้ามเป็นการบังคับเปิดหรือใช้เป็นแบบ manual ในกรณีใช้กับไฟบ้านหรือเราต้องการบังคับเปิดนะครับ ส่วนสวิตช์ตัวนี้เป็นสวิตช์เร่งรถแล้วก็ปิดกล่อง เร่งรถ นะครับ ส่วน แอล อี ดี ตัวสีใสตัวนี้มันจะเป็นไฟสีน้ำเงินเมื่อตอนมันติด ส่วนสีแดงคือไฟ standby ว่ามีไฟเลี้ยงในระบบกล่องอยู่ตอนนี้คือบอร์ดวงจรแสดงผลบอร์ดวงจรพร้อมทำงานครับ ตอนนี้ผมต่อมอเตอร์ใช้เป็นมอเตอร์ที่ทดสอบก็คือมอเตอร์สามแรง นะครับ เป็นสามเฟส สามแรง สามเฟสสามแรงม้าต่อใช้งานแบบ เดลต้าเพื่อให้ใช้ดันได้บนแรงดันไฟ เอ ซี ขนาด สองร้อยยี่สิบ โวลต์หรือแรงดันต่ำนะครับ กล่องตัวนี้มีศักยภาพ แปลงแรงดันไฟได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อย โวลต์จนถึง สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ ไฟเข้ากี่โวลต์ เช่นเข้า หนึ่งร้อย โวลต์ มันก็จะแปลงออกมาเป็น เอ ซี หนึ่งร้อย โวลต์ เพื่อจะขับมอเตอร์ กำลังงานถ้าแรงดันต่ำมันจะใช้กระแสไฟสูง ดังนั้นเราเราควรจะใช้แรงดันให้สูง หรือตามมาตรฐานของมอเตอร์ได้จะดีที่สุดนะครับ อย่างกรณีเราเลือกไม่ได้เพราะว่าเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี มอเตอร์ตัวนี้สามารถต่อได้สองแบบก็คือต่อเป็นแบบเดลต้าจะสามารถใช้แรงดันบน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี ได้ สามเฟสนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี สามเฟสแรงดันเท่านี้ แล้วก็ต่อเป็นแบบ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ เอ ซี สามเฟส นะเป็นแรงดันสูงได้เหมือนกันแต่ต่อเป็นแบบ star นะครับ ต่อเป็นอีกแบบหนึ่งดังนั้นผมก็เลยเลือกใช้ต่อเป็นแบบเดลต้าเพื่อทดสอบให้ดูกันก่อน คราวนี้จะมาเริ่มการทำงานของระบบให้ดู <coughs> เริ่มต้นจากปรับไปที่ตัวเช็คแสง ตอนนี้ค่าแสงที่ใช้อยู่เนี่ย ผมใช้เช็คผ่านตัวหลอด แอล อี ดี ตัวใสเนี่ยเพื่อให้แสงทะลุผ่านตัว แอล อี ดี มันมีเงาของ โต๊ะทำงานที่มันบังอยู่ นะครับ ตอนนี้ผมจะปรับไปที่ตรงคำว่าเช็คแสง นะครับ แล้วก็เปิดกล่อง เปิดไว้ตรงกลางๆเลย มันจะเป็นได้ค่าความถี่ประมาณ ห้าสิบเฮิร์ตซ์พอดีช่วงนี้ มันจะยังไม่ทำงาน เพราะว่าไอ้ตัวนี้ยังไม่โดนแสง แต่ถ้าผมเอียงโต๊ะเอาตัวกล่องเนี่ยออกมา ให้มันสามารถรับแสงได้โดยตรง เดี๋ยวสักพักมันจะสลับเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ ทำงานได้ นะครับ มอเตอร์ทำงานแล้วครับ คราวนี้จะเร่งลดรอบมอเตอร์ ความการหมุนของมอเตอร์ด้วยตัวนี้ เพิ่มเร็ว เอาให้เร็วสุดก่อน นะครับ แล้วก็ผมจะลดลงไป ให้มันช้าสุด จนถึงขั้นค่อยๆเดินเลย มันสามารถควบคุมรอบมอเตอร์ได้อย่างนี้ได้เลย ตอนนี้ผมปรับอยู่ประมาณนี้ แล้วกล่องเนี่ยต่อให้มันมืดมันก็จะไม่หยุดในการทำงานในทันทียกเว้นว่ามืดจริงๆเท่านั้นหรือว่าไฟจากโซลาร์เซลล์ ไม่มีกำลังพอที่จะขับมอเตอร์ได้เพราะว่าแสงมันน้อยถึงระดับนั้นมันถึงจะตัด ที่แรงดันต่ำกว่าร้อยโวลต์แล้ว <coughs> แต่มอเตอร์ที่เราหลายคนสงสัยถามว่าแล้วเมื่อกรณีแรงดันต่ำขนาดร้อยโวลต์มันจะไม่ไหม้เหรอ คำตอบถ้าใช้กับระบบโซลาร์เซลล์มันจะไม่มีปัญหาครับเพราะว่ากระแสจากแผงก็จะไม่สามารถมีแรงมากพอที่จะขับที่จะทำให้ขดลวดไหม้ได้อยู่แล้ว เมื่อแดดน้อยแรงดันตกกระแสก็คงไม่เหลือแล้วครับถ้าถึงตกถึงขนาดหนึ่งร้อยโวลต์กระแสคงไม่พอที่จะทำให้มันทำงานได้ละ ดังนั้นก็คือเจตนาของระบบตรงส่วนด้านนี้ก็คือสามารถใช้ทำเป็นระบบน้ำอัตโนมัติคือตอนเช้าเราปรับตั้งไว้เลยว่าแดดสูงแรงขนาดไหน นะครับเหตุผลที่ทำให้มันสามารถปรับได้ก็เพราะว่าบางครั้งบางพื้นที่ในการติดตั้งกล่องบางคนติดตั้งในร่มบางคนติดตั้งในที่แสงแดดส่องถึงก็เลยให้ปรับความเข้มที่ต่างกันไปตามความเหมาะสมในพื้นที่การติดตั้งนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็ใช้ในการบังคับเปิดก็คือใช้ในการกรณีทดสอบกล่องหรือใช้กรณีลองกับไฟบ้านอย่างที่เห็นนี่แหละครับ จะเรียกว่าเป็น auto กับ manual ก็ได้ได้แต่ว่าก็ได้ทำ trigger เขียนมาระบุให้ตรงกับการใช้งานโดยตรงเพราะด้านนี้บังคับถ้าเราปรับไปที่สูงขึ้นมามันก็จะเป็นการหน่วงเวลาแต่ถ้าปรับลงสุดปุ๊บมันจะเป็นการบังคับเปิดเลย ตอนนี้เดี๋ยวผมจะปิดให้ดู <coughs> อันนี้ผมปิดไปแล้ว ในกรณีที่เราต้องการจะบังคับเปิดเนี่ย หมุนมาทางด้านอันนี้ ทางที่หลอดเนี่ยอยู่ในที่ที่มืดเหมือนอย่างตอนต้นถ้าบังคับเปิดมาทางด้านสุดแค่เปิดขึ้นมาปุ๊บ ภายในเวลาไม่กี่นาทีเนี่ยมันจะทำงานได้เลย นะครับโดยที่มันไม่รอไม่ต้องรอแสง มันเป็นการหน่วงเวลา ไม่กี่วินาที ตัวนี้ใช้ทำการบังคับหมุนเร่งรอบมอเตอร์ ฟังจากเสียงนะ สังเกตไหมครับว่าเวลาลดลงหวบทันทีแรงดันจากตรงนี้จะเพิ่มขึ้นเพราะมอเตอร์ทำงานเสมือนเจนในรอบที่หมุนสูงๆแล้วก็ต้องลดตัวเองลงมา กำลังไฟที่ได้จากขดลวดตัดกับแกนสนามแม่เหล็ก ของแกนตัดได้จากในตัวขดลวดเนี่ยจะเกิดแรงดันเสริมย้อนกลับมาในระบบ ในระบบในการทำงานลักษณะนี้ในเวลาภาวะที่หมุนโหลดงานหนักๆอยู่ไม่ควรจะปรับเร่งขึ้นสูงแล้วลดลงอย่างหวบในกรณีอย่างตัวอย่างเมื่อกี้ มันจะทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าได้รับการเสียความเสียหายได้เนื่องจากจะมีกระแสไฟฟ้าย้อนกลับมา อ่านี่คือส่วนหนึ่งของปัญหาที่จะเจอในเรื่องของการใช้งานอุปกรณ์ ซึ่งตัวนี้มันเป็นมันเป็นข้อจำกัดที่เราไม่สามารถเข้าไปจัดการได้เพราะว่าส่วนของอุปกรณ์ ในส่วนของมอเตอร์เนี่ยมันมันเป็นเสมือนเจนได้ในส่วนหนึ่งถึงแม้กระแสจะไม่สูงแต่มันมีแรงดันย้อนกลับมาสูง สร้างความเสียหายระบบได้ ดังนั้นการเร่งขึ้นเนี่ยไม่แปลก เราเร่งขึ้นแรงๆได้ แต่ตอนลงเนี่ยค่อยๆลงจะดีกว่า เพื่อลดปัญหานะครับ โอเค อันนี้ก็คงพอจะทำให้เข้าใจหลักการการใช้งานของกล่องตัวนี้ได้มากขึ้นนะครับ ตัวนี้สามารถทำงานได้บนแรงดันที่ขนาด หนึ่งร้อย โวลต์ถึง สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ เหมาะใช้กับอุปกรณ์ที่เป็นมอเตอร์ สามเฟส เนื่องจากจะกินกระแสต่ำกว่า และทำให้เราลดต้นทุนในการ เช่นว่าจะไปใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ ก็ไม่จำเป็นจะต้องซื้อแผงที่มีกระแสสูงมาต่อกัน เราแค่อนุกรมกันให้ได้แรงดัน มันก็สามารถทำงานได้ ก็คือข้อจำกัดของตัวนี้ ถ้าเป็นใช้กับ single phase เนี่ย บางคนก็เอาไปจ้ำใช้สองขั้ว แทนที่จะเป็นสามเฟสก็ใช้เป็นสองเฟส มันก็ทำงานให้ได้นะครับ แต่ว่าผลผลกระทบตามมาก็คือเรื่องของอายุงานของอุปกรณ์ที่ที่กระแสไฟที่ไหลผ่านระบบมันสูงเกินไป กระแสไฟที่ไหลผ่านในอุปกรณ์สูงเกินไปก็จะทำให้อายุการใช้งานของอุปกรณ์มีปัญหาและสั้นลงด้วย